ประการที่สองศีลบริสุทธิ์ หาพึ่งอะไรหา ประกันบริษัทไหนก็ตามนะ หากันเถอะ แต่ทุกบริษัทเขาจะให้ต่อเมื่อเราสูญเสียแล้ว ประกันสุขภาพก็ต้องแขนขาดขาขาดตาบอดไปเขาจึงให้ แต่ถ้าประกันแบบพระพุทธเจ้าคือมั่นคงในศีล ประกันชีวิต ไม่ต้องตาย ประกันให้ชีวิตเราดีก็คือ มั่นคงอยู่ในศีลข้อหนึ่งนั่นคือประกันชีวิต ประกัน ทรัพย์สมบัติก็มั่นคงอยู่ในศีลข้อสอง ประกันเรื่องครอบครัวก็มั่นคงในศีลข้อสาม ประกัน เรื่องของเกียรติของความน่าเชื่อถือก็ รักษาศีลข้อสี่ ประกันสุขภาพอนามัย ก็ รักษาศีลข้อห้า ทั้งห้าข้อนี้ ประกันไม่พอนะครับ เป็นการรับรองความรักรักแบบสากล ความรักที่เรามีอยู่เนี่ย ทั่วโลกจะต้องรักในห้าเรื่องนี้ หนึ่งรักชีวิต สองรักทรัพย์สมบัติ สามรักคู่ครอง สี่รักเกียรติยศชื่อเสียงห้ารักสุขภาพอนามัย ถ้าเรามั่นคงในศีลจะได้สิ่งที่เป็นความรักสมเจตนา ประการที่สาม เป็นผู้ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว เดี๋ยวนี้เราถูก ปั่นหัวเชื่อมงคลตื่นข่าวกันเยอะ จนปรากฏเรียกชัดเจนว่าสายมงคล อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด แต่คนที่เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อศีลแล้วจะไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว แล้วเชื่ออะไรเชื่อการกระทำ ทำดีดีทำชั่วชั่ว ไม่มีใครหนีผลจากการกระทำได้ ผิดศีลธรรมก็อาจจะพอหนีได้ ผิดวัฒนธรรมก็อาจจะหนีได้ ผิดกฎหมายก็ยังอาจจะหนีได้นะ แต่ว่าผิด เรื่องการกระทำหนีไม่ได้เป็นกรรมของคนนั้น ประการที่สี่ ไม่แสวงหาบุญ นอกศาสนา ตรงนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่มาก เราพบว่างานศพ เป็นงานที่ประเมินคุณภาพของผู้อยู่ ถ้าผู้อยู่มีคุณภาพ ก็จะไม่สูญเสียซ้ำสอง หลวงพ่อจึงให้แนวทางแก่พวกเรา ว่าจัดงานเพื่อบูชาคุณเนี่ยอย่า ขออนุญาตใช้คำอาจจะแรง บูชาคุณผู้วายชน อย่าเนรคุณหรืออย่าอักตัญญู การบูชาคุณของผู้วายชน เกณฑ์ของพุทธศาสนาหรือบรรพชนเขาใช้ ว่าเมื่อมีใครถึงแก่กรรม ให้ยึดอยู่สองคำเป็นหลัก หนึ่งก็คือ การนำสรีระธาตุ มาบูชา ที่สรีระท่านเนี่ยบูชา มา ไม่ได้ถามตรงนะแต่ก็ บอกกับผู้ที่รับผิดชอบ ว่า พลเอกอนุตตร ทอนศรี คุณแม่อยู่ จังหวัดแล้ว
ร้อยเอ็ดครับ
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ที่ไปรับศพท่านไม่ใช่ร้อยเอ็ด จังหวัดเลยนู่น นี่ดูเลยขนาด ท่านเองก็ยัง ไม่รู้ร้อยเอ็ดหรือเลย จังหวัดเลย ก็ใจคิดว่าการบูชาคุณแม่เนี่ย ท่านไม่เคยคิด ว่าท่านดูแลลูกเนี่ย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาจะเรียนหนังสือไม่คิดว่าต้องอยู่ไกล ไกลก็ได้ แต่ลูกได้ยิน พอเห็น พลเอกอนุตตร ทอนศรี นำร่างของแม่จากจังหวัดเลย ข้ามวันข้ามคืน สนใจครับ ว่านี่แหละ เป็นคนที่ไม่แสวงหาบุญนอกศาสนา ขอได้ทำบุญในพุทธศาสนา บุญนอกศาสนาเนี่ย เวลาจัดงานศพอย่างนี้ อบายมุขเต็มหมดแล้ว ดื่มน้ำเมากันตั้งกลุ่มตรงนี้ตั้งกลุ่มตรงนี้กลุ่มตรงโน้น นี่ทำบุญนอกศาสนา ไม่พอ ทีนี้เมื่อก่อนในหลวงพ่อนี่ต้องต่อสู้กว่าจะได้อย่างนี้นะ บางกลุ่มมานั่งสวดศพ เขาสวดไปแต่ เขานั่งล้อมวงมีโต๊ะกลมแล้วก็เก้าอี้ล้อมรอบ หลวงพ่อเดินไปทำไมกลุ่มนี้ รู้สึกคุยเสียงดัง ทั้งเขามีแผนลึกนะ ก็ไปเอากาของพระเนี่ย มาใส่น้ำเมาเข้าในกา แล้วก็รินใส่แก้วกัน แต่คุยเสียงดัง หลวงพ่อก็เออพวกเธอนี่ รู้สึกว่ามี อัธยาศัยในการเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันดีนะคุยกันสนุกสนาน ในแก้วในกาเนี่ยเป็นน้ำอะไรก็น้ำดื่มน้ำชาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จับแก้ว น้ำชาเธอนี่เขาไม่กินนะแล้วก็สาดเลย ไปเปิดดูในกาโอ้โหโอ้โหมีแต่ ของเมาทั้งนั้น วิ่งหนีกันไป นั่นทำบุญนอกศาสนา ไม่ใช่บูชา เป็นเนรคุณหรืออกตัญญู เพราะแม่จริงๆเนี่ย ตอนท่านมีชีวิต ไม่มีหรอกที่บ้านของท่านคนจะมานั่งดื่มเหล้าเล่นการพนัน คนจะมาทำสิ่งที่เป็นอบายมุขแม่ไม่ยอม ทีนี้พอแม่สิ้นชีวิต เรานำร่างท่านมาเข้าวัด แล้วก็ไปเอาสิ่งที่เป็นอบายมุข เข้ามาในงานศพ ลูกคนนั้น บอกว่าเคารพแม่กตัญญูต่อแม่แต่ภาพออกมา มันกลายเป็นอกตัญญู กลายเป็นเนรคุณ คุณแม่บูชาอย่างนั้น ถือว่าไม่น่าจะเป็นการบูชา ประการที่สองที่น่ากลัว คือไปจะทำเรื่องอะไรต่ออะไร ที่ไม่ได้มีความจำเป็นต่องานศพ อันนี้เรียกว่าทำบุญนอกศาสนา เช่น เอาข้าวเลยมาใส่สำรับไปวางข้างหีบศพ เชื่อว่าหลายคนคงเห็นเคยเห็นนะ พอไปวางแล้วไม่วางข้างหน้านะไปวางข้างหลัง แล้วไปเคาะโลง แม่แม่ลุกขึ้นกินข้าว อันนี้ทำบุญนอกศาสนา เพราะว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลากินข้าวของแม่แล้ว เวลากินข้าวของแม่คือตอนที่แกมีชีวิตอยู่ ไปหากับข้าวดีๆชวนแม่กินข้าว ชวนพ่อกินข้าว แต่ไปทำบุญนอกศาสนา แล้วถ้าแกลุกขึ้นมากินจริงๆนะท่านถามว่าจะอยู่ไหมเออ ไม่รู้แต่ว่าไม่มีเหลือสักรายฉันก็ไปด้วย นี่คือทำบุญนอกศาสนา ไม่เท่านั้น พี่น้องบางทีโกรธกันเพราะแต่งตัวให้แม่ใส่หีบศพ ต้องใส่เสื้อตัวนี้ต้องตัวนี้กางเกงนี้ถุงเท้าต้องถุงนี้ เถียงกันจนโกรธกันก็มีนะ แต่เวลาที่แม่มีชีวิตอยู่ ไม่เคยเอาเสื้อผ้าแกไปซัก เอาไปรีดแล้วมาแขวนให้สวยแม่เลือกใส่เอานะ พ่อเลือกใส่เอานะ ไม่มี มีนายอำเภอคนหนึ่งอยู่ข้างบ้าน แกเรียนหนังสือเก่ง พอได้เป็นอำเภอนายอำเภอเนี่ยแกลุยงานนะครับ ลุยเลยไม่เคยกลับบ้านเลย กลับเอาตอนอายุห้าสิบเก้า ไปถึงพ่อก็เตรียมคำนะเพราะลูกติด ติดคำแล้วไปไหนเขาเรียกท่าน ท่าน พอเข้าบ้านโอ้ยท่านนายอำเภอ พ่อเรียกแม่ก็เรียกโอ้ยท่านนายอำเภอ แม่ลูกสดใสสดชื่นนะลูกเนาะ นั่งคุยกันแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวท่านนายอำเภอแม่ไปทำกับข้าวให้ ดูความเป็นแม่ ทำกับข้าวพ่อก็คุยกับลูกชายคุยไปคุยมาลูก ไหนท่านนายอำเภอลอง ไปซื้อเสื้อซื้อผ้ามาให้เธอแม่เธอสักชุดสิ คิดได้โอ้ตายเลย ตั้งแต่ทำงานมาช่วยคนอื่นเยอะแยะเสื้อสักชุดให้แม่ก็ไม่มี ได้สติ กินข้าวเสร็จไปตัวจังหวัด ซื้อเสื้อผ้าแบบเข้ารูปเหมือนเราเลย พ่อมาใส่ชุดที่ ระดับ ใส่แล้วมาแตกตา ซื้อมาพ่อสองชุด ซื้อมาแม่สองชุด ตั้งแต่วันนั้น แม่กับพ่อนี่ก็จะใส่เสื้อของนายอำเภอ คนในหมู่บ้านเนี่ยมันปกตินะ เห็นอะไรสักนิดมันแปลกตา คนก็จะโอ้โห นายเริ่ม ลุงเริ่มเดี๋ยวนี้แต่งตัวหล่อเสียนะ น้ามะลิยายมะลิคนรู้ที่แต่งน้ำ เรื่อง ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เจตนาจะแต่ง แต่นายอำเภอ เขาซื้อมาถ้าไม่แต่งให้มันน่าเกลียด แต่งนั่นไปไหนคนก็ลือกันว่านายอำเภอคนนี้ เป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ ดูที่ตัดเอาเสื้อผ้ามาให้อะไรมาให้ ท่านเชื่อไหมพอเกษียณอายุ สมัครสสได้เป็นสสนะคนนี้ ก็เป็นเสื้อสองตัวพ่อแม่เป็น ตัวแทนในการประชาสัมพันธ์ เพราะในหมู่บ้านในอำเภอในนี้มันมันข่าวไปไม่เหมือนกับเมืองหรอก มันไปได้ทั่ว ดังนั้นการที่เรา จะแต่งตัวให้แม่เข้าหีบศพเนี่ยฉันว่าไม่ไม่ใช่เวลา อันนั้นทำบุญนอกศาสนาเนาะ ถ้าทำบุญศาสนาก็โอเคพี่คิดว่าจะใส่อย่างไรก็ให้เป็นตามพี่เนาะ ประการที่สามเนี่ยท่านเคยเห็นไหม โลงเย็นนะฮะ โลงเย็น ตอนนี้ระบาดหนัก ตามชนบท เพราะว่ามีออแกไนซ์เป็นผู้จัดการ แม่ไม่ใช่ปลาสดที่ต้องแช่แข็ง พ่อไม่ใช่ปลาสดที่ต้องแช่แข็งนั่นคือทำทำบุญนอกศาสนา รายจ่าย เพิ่มทวีขึ้นในปัจจุบันสูงมาก ชาวพุทธยังไม่ค่อยลงตัว ทอดกฐินทอดผ้าป่าทำบุญอะไรต่างๆนี่บำรุงวัด แต่พอถึงเวลาจัดงานตาย ก็ไม่เอามาวัด ปรับพื้นที่บริเวณบ้าน จอดรถบ้างตั้งศาลาตั้งเต็นท์บ้าง ต้นไม้ตายไปตั้งเท่าไหร่ แล้วก็กลายเป็นว่าลงทุนสูญเปล่า ในเมืองยังดี ที่มาใช้สิ่งที่ตัวสร้างไว้ นี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะว่า น่าเป็นห่วงบ้านเมือง เขาแก้เรื่องเศรษฐกิจแก้อะไรกันเยอะแต่ไม่แก้ลงไปถึงราก ของพื้น ความเป็นชีวิต หลวงพ่อก็